สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Anime World Tower Defense นะครับผมใน part ที่ สองสำหรับคอนเทนต์กากไปเก่งนะครับผมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เราจะมาผ่าน story ในด่านที่ 15 กันนะครับผมเป็นด่านของ One Piece นั่นเองนะซึ่งเซตเนี่ยผมใช้แค่ สาม ตัวนี่แหละจริงๆใช้แค่ สาม ตัวนี้แหละนะครับผมใช้ทางด้านเป็นนี่เนี่ย คิริโตะในร่างผู้หญิงนะแล้วก็ซาสึเกะซาสึเกะตอนแต่งอุสานะครับแล้วก็แล้วก็บูมานะเนี่ยในคนเล่นเยอะมากเลยนะคนเล่นเป็นหมื่นเลยเนาะเยอะมากๆเอ่อ นี่ครับด่านที่ 15 เป็นด่านวันพีซนะครับผมมอนเป็นธาตุพืชนะฮะเราเริ่มเกมดีกว่าสำหรับมอนในด่านนี้มันบอสมันจะแปลกนะก็คือต้องใช้ตัวที่แบบเป็นตัวที่มันตีแล้วมันจะติดติดติดไฟติดน้ำแข็งอะไรเงี้ยถึงจะเลือดลด เราลองเล่นดีกว่าเป็นครั้งแรกเนี่ยเดี๋ยวไอ้ด่าน 15 เนี่ยไม่เคยเข้าไปเล่นเลย ไม่รู้จะผ่านไหมนะที่สกับสูตรที่หามาใน YouTube เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ ไม่มีฉาก cutscene ด้วย โอ้เสียงโคตรดัง เออบากี้โดนยิงนะตอนนี้ อ่ะฮะฮะ ที่นี่นะเดี๋ยวผมกดข้ามวะไม่รู้ โอเคอันนี้ผมขอ skip ไปมันอ่านช้าจังเลยอันนี้มีบอสตัวใหม่คือโปรเดสโมเกอร์นะมาแทนบากี้เราจะวางตัวคิริโตะคุงนะวางประมาณตรงนี้นะ นี่นะฮะแล้วก็ skip ไปเลย ใช้ดาบ lightsaber เดี๋ยวขอปิดเอฟเฟกต์ดีกว่ามันจะได้แบบไม่มีเสียงรบกวนเราจะวางคิริโตะเพิ่มนะผมประมาณตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวรอก่อนรอรอตังค์ก่อนโอเคจริงไอ้คิริโตะคุงน่าจะวางประมาณห้าตัวนะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ประมาณตัวนี้ตรงนี้ตรงนี้ประมาณห้าตัวแล้วก็วางพวกซันสเกะฮะประมาณข้างหลัง แล้วก็อัพคิริโตะหนึ่งตัวหนึ่ง damage มันแรงนะคิริโตะเนี่ยหกร้อยตอนนี้เดี๋ยวจะวางเพิ่มนะประมาณตรงนี้ นี่ wave wave ที่สี่แล้วโคตรเร็ว ผมจะใช้ประมาณบูม่าประมาณแค่สองตัวก็พอละ บูม่านี่แนะนำประมาณเวลยี่สิบนะดีดีมาก เวลยี่สิบขึ้นไปอ่ะโคตรดีอ่ะ นี่ถึง wave wave ที่ห้าแล้วนะครับผมผมขอเรียกเป็น wave นะไม่ได้กลางคืนนะถ้าภาษาอังกฤษก็คือ night แหละ ผมเรียกเป็นกลางคืนแล้วกันง่ายดีกลางคืนนี่ไม่ผมเรียกเป็น wave ดีกว่าเพราะมันชินอ่ะตอนนี้เริ่มมอนหกร้อยกว่านะ เราจะอัพคิริโตะตันสักตัวหนึ่งละอ่าคิริโตะตันหนึ่งหนึ่งตัวละฮะแล้วก็วางบูบ้าเพิ่มอีกตัวหนึ่ง มันจะหลุดปะวะมันหลุดว่ะหลุดหรือเปล่าวะหลุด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 มันหลุดยาวเลยว่ะ ผมไม่ได้อัพตัวข้างหลังวางบูมาเพิ่มไป แล้วก็อัพคิริโตะเพิ่มละเดี๋ยวมันหลุดอีกไม่ใช่อะไร ตัวนี้คิริโตะผมตันสองตัวละ ตอนนี้เราอัพบูมาไปก่อนแล้วกัน พวกซาสึเกะนี่น่าจะวางประมาณ wave ที่เก้านะฮะ wave ที่เก้าก็วางนะเนี่ยหลุดแล้ว มันจะหลุดแล้วเมื่อกี้ วางเพิ่มไปก่อนวางสักห้าตัวเลยแล้วกันโอเค บูมาตัวนี้ใกล้ตันละ อัพทีเดียวก็ตันละ อยากได้บูมาแบบที่มันแบบวางแค่ตัวเดียวแล้วตังค์เยอะๆอ่ะเหมือนเอาเหมือนนั่นอะ เหมือนในออสตาบูมาห้าดาวอ่ะโคตรดีแบบนั้นอ่ะ ผมผมเก็บมาอัพทีละตัว โอเคตอนนี้ คิริโตะผมตันสามสามตัวละอัพตัวที่สี่แล้วนะโอเคบูมาผมตันสองตัวแล้วตอนนี้ก็อัพคิริโตะไปก่อน แล้วก็ skip ชิวๆอยู่ตอนนี้ชิวๆชิวๆตอนนี้ คิริโตะผม ผมตันสี่ตัวนะฮะตอนนี้เหลืออีกตัวหนึ่ง โอเคตันแล้วต่อไปก็คือวางซาสึเกะนะฮะเอาประมาณตรงนี้แล้วกันนะผม วางไปก่อนวางไปก่อนแล้วก็วางอีกตัวหนึ่งตรงนี้ อัพไปแล้วก็รอเงินจนกว่าจนกว่าจะอัพตันเลือดมอนตัวนี้ประมาณเจ็ดพันนะฮะ เยอะอยู่นะ แต่คิดตัวผมตีประมาณตัวตัวละพันอ่ะน่าจะได้อยู่บอสยังไม่มาเลยต้องรอมอนหมดก่อน เฮ้ยบอสมาแล้วบอสบอสมาแล้วบอสมาแล้ว นี่ฮะพลเอกสโมเกอร์มาละตอนนี้มันติดไฟแล้วฮะ เลือดลดแล้วเห็นไหมมีบอสร้องได้ไหมผมขายบูมานทิ้งก่อนลืมไม่จำเป็นละ ทีอัพ วางเพิ่มเป็นตัวก็ได้จริงๆถ้าขายบูมาทิ้งนะ แล้วก็อัพไปเลยแล้วก็ตายแล้วฮะจะตายแล้วติดไฟ เรียบร้อยจบเกม โคตร easy อ่ะดูดิโอ้โหผ่านแบบง่ายๆกลับไปหน้าล็อบบี้ก่อนแล้วกันโอเคมาแล้วตอนนี้เราเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยเลเวลที่สิบเอ็ดนะครับผม รับนี่ก่อนรับรับ quest โอเค เลเวลสิบเอ็ดมีตัวไอ้จิ๊กซอว์อยู่สองร้อยกว่านะฮะนี่ผมยังไม่ใช้หรอกผมยังไม่จำเป็นอันนี้ตารางโอ้โห สาม เอ็ม โคตรเยอะเลยผมไม่อยากลงนะแต่คลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแค่มาลง story แค่นี้แหละ คลิปหน้าผมนะผมอยากอัพนี่มากเลยอะแต่ตัวเนี่ยอูโน่เนี่ยอยากอัพเกรดแต่ผมไม่มีสีเขียวเนี่ยผมยังไม่รู้ไม่ถึง 15เลย โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สามนะครับผมก็ อี พี หน้าน่าจะเป็น wave ที่ยี่สิบนะ <laughs> บายครับบ๊ายบาย
死んでいる。